คุณกำลังอยู่ในช่อง เบนซีน Channel ครับ และนี่คือ V-Log สอง ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้คลิปนี้ถึง สิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป ไปดูกันเลย ที่ผมลง Vlog หนึ่งไปเรื่องของการเก็บหนังประมาณสัก เก้า ปีที่แล้วอ่ะเออเก็บไปแบบ ห้าหกร้อย เรื่องเลยนะ ตอนเนี้ยก็เลยมีน้องคนนึงอ่ะเนี่ยน้องคนเนี้ยเออเขาบอกว่าอยากให้ผมอะทำรีวิวหนังทั้งหมดที่มีเว้ยแต่ผมประเมินจากเวลาแล้วก็คง <laughs> ทำได้ไม่ขนาดนั้นหรอกมันไม่ไม่ไม่ทั้งหมดหรอกข้างหลังอะก็เลยคัดหนังที่แบบแม่งสุดๆของผมมาจริงๆอ่ะสุดๆเลยนะแบบที่ชอบมากแล้วก็หยิบดูบ่อยๆมากเลยแต่ก่อน ผมก็จะแบ่งหนังที่ผมชอบที่สุดอ่ะเป็นประมาณสี่หมวดหลักๆเลยนะครับ โหมดที่หนึ่งอ่ะก็คือหนังแนวสยองขวัญด้วย อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น the best ของผมเลยแนวสยองขวัญนี่แนวที่สองนะครับก็คือแนวแบบว่าเอ่อโลกอนาคตอ่ะเออผมแม่งเป็นคนที่ชอบหนังแนวที่แบบโลกอนาคตหรือว่าโลกสมมุติอ่ะอย่างเงี้ยโอ้ชอบมากๆเลย
ชอบมาก
ก็จะมีแนวนี้ด้วยที่จะมาพูดในวันนี้นะครับนะครับจะเป็นหนังแนว
ๆแนวที่สาม
feel good อ่ะหนังแบบเออดูแล้วดูไม่เบื่อดูไปเรื่อยๆชอบดูอ่ะแล้วเปิดดูบ่อยๆเลยจะเป็นหนัง feel good นะครับอือหือแต่ละเรื่องนี้อือหืออือหือจริงๆอ่ะเออไม่มีคำบรรยายชอบอ่ะแล้วก็ดูดูบ่อย มันก็จริงๆมันอยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละแต่ว่าไอแนวสี่อีกอีกแนวที่สี่เนี่ยเออต้องยังไงต้องเอามาจัดอันดับอ่ะหนังสยองขวัญเออหนังสยองขวัญนะจริงๆจริงๆการจัดอันดับสี่หมวดของผมเนี่ยผมจะจัดเป็นอันดับละเออไม่ใช่หมวดละห้าเรื่องอ่ะเออแต่ว่าแนวสยองขวัญน่ะโอ้โหไม่ได้อ่ะแม่งเรื่องนู้นก็ชอบเรื่องนี้ก็ชอบอ่ะเออสำหรับแนวสยองขวัญอันดับที่สิบของผมนะครับก็คือเรื่องนี้นี่ Green Inferno วีดสุดนรกของผู้กำกับ Eli Roth เว้ยเออโหเรื่องนี้แม่งสุดจริงมันเป็นเหมือนแบบเออนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งไปแบบตกอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งแล้วไปเจอเผ่ามนุษย์กินคนเว้ยโอ้โหแม่งโคตรแบบชวนแหวะเยอะอะแล้วก็โหดดีแล้วก็ชอบผู้กำกับคนนี้โคตรชอบเลย Eli Roth เลยนะแนะนำแนะนำและหนังสยองขวัญระดับที่เก้าของผมนะครับก็คือเรื่องนี้นี่
เออ
นี่คือเรื่อง Hannibal Rising นะครับเออเป็นหนังแบบของแบบหนังเรื่องของ Hannibal Lecter อ่ะเออมันเป็นแบบเหมือนหมออัจฉริยะฆาตกรต่อเนื่องโอ้โหแต่ก่อนอ่ะมีแบบภาคเก่าๆอ่ะที่แอนโทนีฮอปกินเล่นอ่ะโอ้โหมันโคตรสุดยอดเลย Silence of the Lamb อะไรวะโอ้หลาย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 อันอ่ะเออชอบแล้วอันนี้มันเป็นภาคต่อเว้ยเป็นแบบเหมือนจุดกำเนิดของฮันนิบาลอ่ะเออสนุกมากแนะนำเหมือนกันอันดับที่แปดนะครับก็เป็นเรื่องนี้เลยนี่ เออ Cabin in the Woods ด้วยโอ้โหนี่ก็ สุดตัวแม่งสุดโต่งอ่ะคือหนังสยองขวัญที่แบบรวบรวม อ่าพวกผีหรือความสยองขวัญต่างๆเอาไว้ในเรื่องเดียวอ่ะเออเป็นเรื่องแบบว่ากลุ่มวัยรุ่นไปพักในกระท่อม กระท่อมนึงแล้วก็ไปเจอแบบ เรื่องราวต่างๆแม่งมีผีมี โอ้โหสุดที่จะจินตนาการอ่ะเออตอนจบแม่งพีคมากอ่ะเออแนะนำอีกการดูสนุกสำหรับหนังสยองขวัญลำดับที่เจ็ดของผมนะครับนี่ก็คือเรื่องนี้นี่ Triangle เรือสยองมิตินรกอ่ะ Triangle อ่ะเออมันเป็นหนังแบบนอกกระแสหน่อยอ่ะแม่งเกรด B เลยแหละแต่ว่าสนุกมากๆสนุกมากๆเลยแหละเออมันเป็นแบบ spoil นิดนึงกันมันเป็นหนังแนวแบบวน loop เว้ยแบบโอ้โหเนี่ย เออดีมากๆเลยอ่ะเก่าแล้วแต่ก็สนุกแนะนำมันก็และต่อไปอันดับที่หกของแนวหนังสยองขวัญของผมนะครับนั่นคือ The Conjuring ภาคแรกโอ้โห The Conjuring ภาคแรกอ่ะก็คือแบบเป็นหนังที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ เออกูขนลุกเว้ยแล้วกูก็ตกใจแบบใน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 หลายๆฉากอ่ะตกตกใจเลยอ่ะ คือไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกตกใจกับหนังผีมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณจูออนภาคแรกแล้วก็มามีเรื่องนี้แหละไอ้ The Conjuring อ่ะคือตอนนี้มันก็ขยายจักรวาลไปเต็มเลยเว้ยทั้งมี The Nun มี Annabelle มี อะไรนะไอ้ La Llorona เออมีหลายหลายจักรวาลเลยตอนนี้ก็กำลังจะมีภาคใหม่เลยนะสำหรับ The Conjuring ก็เดินทางมาถึงลำดับที่ห้าของแนวสยองขวัญแล้วนะครับสำหรับลำดับที่ห้าก็จะเป็นเรื่องนี้เลย Drag Me to Hell เออแบบว่ากระชากลงหลุมอ่ะโอ้โหเรื่องนี้โคตรชอบเลยดูหลายรอบแล้วนางเอกก็สวยแล้วก็เนื้อเรื่องก็ ก็แหวกดีอ่ะแล้วก็อืม มันก็ขนลุกนิดๆนะแต่ก็เนื้อเรื่องมันสนุกแล้วก็ชอบมากเลยแบบแก่นของเรื่องมันมันใช้ได้อ่ะผู้หญิงคนนึงเป็น พนักงานธนาคาร แบบแผนกสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบมีอยู่วันหนึ่ง มีแม่มดไม่ใช่แม่มด <laughs> ทู spoil เฉยเลย ก็มีชายมีหญิงแก่คนนึงอ่ะเขามามาแบบมาขอกู้เงินแล้วธนาคารก็ไม่ปล่อยไงนางเอกก็เลยต้องรับชะตากรรมเว้ยโหสนุกมากเรื่องนี้อ่ะแนะนำลำดับที่สี่ครับของแนวสยองขวัญในใจผมนะครับก็คือเรื่องนี้ครับ My Perfume น้ำหอมมนุษย์เออเรื่องนี้ผมอ่ะเคยทำ spoil ด้วยนะในในช่องนี้แหละในช่องเบนซิน Channel นี่แหละครับเคยทำ spoil ไปแล้วด้วยแล้วแบบ ดูหลายรอบไงแล้วก็จำ detail รายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะนะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แม่งมีความพยายามทะเยอทะยานสูงมากๆทำยังไงก็ได้แม่งให้แบบเป้าหมายตัวเองสำเร็จอ่ะเออสนุกมากเรื่องนี้น้ำหอมมนุษย์และอันดับที่สามครับลำดับที่สามนั่นก็คือเรื่อง Don't Breathe Don't Breathe เออชื่อภาษาไทยก็ ประมาณว่า ลมหายใจมรณะหรือเปล่าวะไม่จำไม่ได้แล้วเออชื่อภาษาอะไรไม่รู้ Don't Breathe เป็นแบบโอ้โหอย่างนี้แม่งตื่นเต้นจริงตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ โอ้โหแม่งไม่คาดคิดอะเด็กวัยรุ่นสามคนพยายามจะไปปล้นบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเสือกไม่ยอมศึกษาให้ดีว่าเขาเป็นไงแหมรู้อย่างเดียวว่าเขาเป็นลุงตาบอดคนหนึ่งที่แบบ เออบ้านมีตังอะไรอย่างเงี้ยจะไปปล้นเขาแต่หารู้ไหมแม่งลุงคนนั้นโคตรเก่งเลยเออมันก็เลยแบบเป็นเรื่องราวที่สนุกมากๆเลยครับ Don't Breathe ลำดับสามโอเคครับแล้วลำดับที่สองนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงลำดับที่สองแล้วนั่นก็คือเรื่อง Orphan โอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกว่า เป็นเรื่องในดวงใจของใครๆหลายๆคนแน่ๆเลยว่าแม่งเป็นเรื่องเด็กนรกอ่ะเด็กนรกอ่ะ Orphan อ่ะโอ้โห โคตรสนุกเลยเหอะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยชื่อเอสเธอร์อ่ะอืมมัน เออแม่งเด็กนรกจริงๆอ่ะ <laughs> สนุกมากๆอ่ะอยากจะให้ไปดูเลยนะเนี่ยแนะนำจริงเอสเธอร์เด็กนรกอ่ะสนุกมากๆและลำดับที่หนึ่งของแนวสยองขวัญของผมนะครับนั่นก็คือแหมไม่แทบไม่ต้องลุ้นเลยลำดับที่หนึ่งของผมอ่ะผมก็ทำคลิปแนะนำไปแล้วว่า คลิปที่แล้วเนาะที่ผมแนะนำไปว่าผมเก็บหนังของเรื่องมีหนังในดวงใจของผมว่าอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องนี้ครับ Get Out Get Out ครับ Get Out ลวงล่างจิตหลอนของผู้กำกับจอร์แดนพิลโหโห ไม่ต้องสาธยายอ่ะเรื่องนี้สนุกมากๆสนุกจริงๆ แบบโหยมันลึกลับลึกลับด้วยแล้วก็เดายากเหมือนกันนะตอนดูรอบแรกนะครับเดาเดายากอยู่แล้วก็ในหนังมันแฝงไปด้วยสัญลักษณ์แล้วก็ อะไรต่างๆนานาหลายๆเรื่องอ่ะแบบว่าการเหยียดผิวอะไรแบบเนี้ยโอ้โหสนุกสนุกชอบมากๆชอบไอ้พระเอกแสดงมากๆเออเนี่ยสนุกมากๆเลยจอร์แดนพิล Get Out